สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิหล่าพาแซ่บ by แอนนี่มักกินค่ะ มื้อนี้อิหล่าสิพามากิน สุกี้หมูค่ะ สุกี้หม้อรวมเลยค่ะ รวมผักค่ะ ผักรวมมิตรกะสิมีกวางตุ้งค่ะ ฟักทอง ผักกาดขาว เห็ดเข็มทอง เอาผักมาใส่หม้อนำกันค่ะ ใส่ผักแล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ รอหมูสุกค่ะ รอหมูกับผักสุกบัดนี้ สุกแล้วก็มาเริ่มกินกันเลยค่ะ ชิ้นแรกอิหล่ากินหมูก่อนค่ะ ฮ้อนๆขอเป่าก่อนค่ะ อื้อหือ แซ่บค่ะพี่น้อง กินผักค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้อง เห็ดเข็มทองก็ตักมาไว้ก่อนเด้อค่ะ ให้มันเย็นก่อน คันสิกินเลยก็สิลวกปากแน่นอนค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผักก็กินได้เลยค่ะ มากินนำกันค่ะ